อันธมยังทวัตติงสาการปาทังพนามาเส อายังโคเมกายโย กายของเรานี้แล อุทังปาทตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ปุโรนานาปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิอิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสา ผมทั้งหลายโลมา คนทั้งหลาย
นาคา เล็บทั้งหลาย
ทันตา ฟันทั้งหลายตาโจ นังมังสังเนื้อนาหารุ เอ็นทั้งหลายอาทิ กระดูกทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูกวากังไต หาทายังหัวใจ ยากานังตับกิโลมะกังพังผืดปิหากังมามปะภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตาคุณังไส้น้อยอุทลิยังอาหารใหม่ การิสังอาหารเก่าปิตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลดปุโพ น้ำนองโลหิตังน้ำเลือดเสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสา
น้ำเหลืองเทโล น้ำลาย
สิงคานิกา น้ำเมือกลาสิกา น้ำลื่นหล่อคอ มุตตังน้ำมูดมัทเกมัทลุงคังเยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะอิติ ดังนี้แล